พูดถึงตามกระแสบ้าง <laughs> แต่นั้นทุกคนจะสับสนมาก ตอนนี้เราอยู่ระหว่างของการ ใช้ เขาเรียกว่าตำราพิชัยสงครามปราบศัตรูก็ใช้ศัตรูปราบศัตรูเห็นไหมตอนนี้จะเอาก้าวไกลมาปราบเพื่อไทยเอาเพื่อไทยไปปราบ ก้าวไกลมันเป็นเรื่องปกตินี่คือเกมการเมืองครับเป็นเกมการเมืองลักษณะนี้ พี่น้องทุกคนต้องเข้าใจนี่คือเข้า <laughs> ถึงเวลาละที่ทุกคนจะต้องโดนก้าวไกลคุณก็ต้องโดนเพื่อไทยก็ต้องโดนและใครที่จะได้ตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังบางทีเรื่องบางเรื่องไม่เป็นเรื่องเราต้องมาเถียงกันทะเลาะกันนำไปสู่การปัญหาเยอะวันนี้อยากให้ เหลืองแดงส้มแต่ละคนอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขเราไม่ต้องพูดว่าใครเก่งใครดียุคแบบนี้ไม่ใช่ครับคุณไม่ใช่ว่าเก่งรัฐบาลคุณก็ไม่ใช่เก่งแต่มิติ